โอเคครับ ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวนะครับ ปืนนะครับสามกระบอกที่ซื้อจากเกาะนี้นะครับ เกาะกลางนะครับอินเตอร์ทาวน์เนาะ ก็ซื้อจากไอตัวนี้เลยนะครับ ก็ปืนสามกระบอกที่ผมจะรีวิวก็มีปืนนี้ นี่แล้วก็นี่นะครับ เป็น slingshot musket แล้วก็ flintlock นะครับ แบบแรกนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวที่เกาะทหารเรือเริ่มต้นแล้วกันนะครับ โอเคครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ เกาะทหารเรือเริ่มต้นนะครับ ก็เรามาดู skill แรกกันนะครับ ก็ผมจะไม่เปิดฮาคินะครับ mastery อยู่ที่ 75 แล้วก็ stat เนี่ยครับ ไม่ได้อัพนะครับ mastery 75 นะครับ แต่ว่า flintlock จะ mastery 80 นะครับ ก็เรามาดู skill แรก skill แรก ชื่อว่า Sticky Pellet นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันดูดศัตรูหรือเปล่าว่ามันไม่ให้เดินอะไรแบบนี้ครับ อ๋อเหมือนมันจะไม่ได้ดูดนะครับ แต่มันทำ damage วงกว้างนะครับ โอเคครับ ก็ damage จะอยู่ที่ 19 นะครับ โอเคครับเราดู skill ต่อไปกันครับ skill ต่อมานะครับ มีชื่อว่า Explosive Pellet นะครับ มี mastery อยู่ที่ 40 นะครับ ก็มันเหมือนเป็นการยิงระเบิดไปนะครับ ก็เป็น skill พื้นฐานของปืนเนาะ นี่ครับ เอ้าทำไมไม่โดนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเรา skill cooldown แป๊บนึงนะครับ โอเคครับ skill ก็ cooldown แล้วนะครับ ก็ cooldown ค่อนข้างช้านะครับ ก็ไอ skill นี้ทำ damage เป็นหมู่หรือเปล่างั้นเดี๋ยวผมเรียกรวมมา โอเค ก็แล้วเดี๋ยวผมจะออกมานะครับ ผมจะดูว่ามันทำ damage เป็นหมู่หรือเปล่า ก็ตอนนี้มีอยู่กี่ตัวนะสองตัวนะครับนี่ ดีต่อแถวกันอยู่นะครับ ก็โอเค skill นี้ โอเคครับ skill ที่ทำ damage เป็นหมู่นะครับ damage ก็อยู่ที่เท่าไหร่ แป๊บหนึ่งนะครับ 56หาร2นะครับ 23ป่ะ skill นี้ damage รวมอยู่ที่น่า23นะครับ ใช่ครับ เอา28โอเค skill นี้ damage อยู่ที่ 28ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูปืนต่อไปกันนะครับ โอเคครับ ก็ปืนต่อมานะครับ ก็ปืนนี้เรียกว่า musket นะครับ skill แรกนะครับ mastery อยู่ที่ 20 นะครับ เป็นยิงระเบิดเหมือนเดิมนะครับ Dragon Bullet เนาะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ skill ที่ทำ damage เป็นหมู่แล้วทำศัตรูกระเด็นไกลมากนะครับ บอกทีนะครับไกลมาก ก็อีก ID หนึ่งผมใช้ปืนนี้อยู่นะครับ กระเด็นแบบ เนี่ยครับ โดนแบบดันหลังเลยนะครับ damage อยู่ที่ 41 นะครับ จะเบากว่ายิงธรรมดานิดนึง ก็ยิงธรรมดา damage จะอยู่ที่ 47 นะครับ skill ที่สองนะครับ มีชื่อว่าโบพิสโตเรโลหรือเปล่า โอเคครับ ผมไม่รู้มันอ่านยังไงนะ ก็ mastery อยู่ที่ 50 นะครับ skill ที่ทำ damage เป็นหมู่ แล้วก็จะเหมือนทำศัตรูลอยฟ้ามันทอร์นาโดนะครับ นี่ครับ มันจะคล้ายๆผลทรายเนาะ ผลทรายจะผมคิดว่าน่าอันใหญ่กว่านะครับทรายเก่าอะโอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปดู skill ที่เอ้ยปืนที่สามกันครับ โอเคครับก็มาแล้วนะครับปืนที่3นะครับปืนนี้ เรียกว่า Flintlock นะครับ skill แรกนะครับ mastery จะค่อนข้างน้อย mastery อยู่ที่15นะครับ เรียกว่าdisabling shot นะครับ disabling shot ผมอ่านอย่างนั้นนะ โอเคนะครับก็ไอ้ skill นี้ทำ bot stun แล้วทำ damage แค่ตัวเดียวนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคครับ damage ที่21จะเบากว่ายิงปกติเหมือนเดิมนะครับยิงปกติ damage อยู่ที่42นะครับ โอเคครับ skill ที่2นะครับมีชื่อว่า Rapid Gun นะครับ skill นี้เหมือนจะเป็นเหมือนแบบสับกระสุน3ครั้งแล้วยิงนะครับยิงออกไปตุ้มตุ้มตุ้มนะครับ เป็นการยิงระเบิดแต่ผมคิดว่าน่าจะแรงนะครับ นี่ครับบูมแบบนี้นะครับ อันนี้คือโดนไม่หมดนะครับอันนี้โดนนัดเดียวถ้าเกิดโดน3นัด damage จะประมาณ80นะครับ ก็ skill 2ปืนทุกอันที่ผมรีวิว cooldown มันจะนานมากนะครับก็เดี๋ยวเรา skill cooldown แป๊บนึงนะครับ โอเคครับตอนนี้ skill cooldown แล้วนะครับก็ damage ถ้าเกิดโดนรวมๆก็จะอยู่ที่ นี่ครับ58นะครับเอ๊ะทำไมมันเบาลงอ่ะอ๋อน่าจะเปิดฮาคิมันตอนนั้น damage จะอยู่ที่58นะครับเนี่ยแรงกว่ายิงธรรมดานะครับ ก็ปืนนี้ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดแล้วมั้งปืนนี้ ก็เดี๋ยวผมจะสอน combo ปืนนี้ให้นะครับ ก็ combo ง่ายมากครับพื้นฐานมาก ก็ combo ใช้ก็คือ Flintlock นะครับ skill Z แล้วก็ skill X นะครับก็คือเราก็ยิงแบบนี้แล้วก็กดยิงแบบนี้นะครับเมื่อต่อ combo ได้ damage เป็น80นะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็ <laughs> ไม่ได้เยอะมากครับก็ พรุ่งนี้อาจจะทำคลิปอีกนะครับก็วันนี้เอาไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย